สวัสดีค่ะ นานแล้วนะคะที่ไม่ได้ออกมาพูด วันนี้ก็อยากจะมาพูดขอบคุณ พี่ๆน้องๆ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆช่องนะคะที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้คนทุ่งกุลามารู้จักกันนานแล้วนะคะที่รู้จักกัน บางทีเราก็ไม่ได้ไปติดตามเพื่อน เราก็มีหน้าที่การงานต้องทำ เพื่อนๆหลายคนก็คงจะเป็นเหมือนเราละค่ะ ว่าวันไหนเราว่างเราก็จะได้ไป วันไหนเราไม่ว่างเราก็ไม่ได้ไป ก็สิ่งใดที่ทำผิดพลาด ก็ขอโทษขออภัยค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับก่อนที่เราจะมาเปิดช่องนี้นะคะ ว่าเป็นมายังไง จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเปิดช่องหรอกค่ะ แต่ว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ อยากเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าเห็นเพื่อนหลายๆคนเนี่ย แม้แต่เพื่อนคนที่ใกล้ตัวเราก็เหมือนกันค่ะ สิ่งที่เขาไปพึ่งพาไม่ถูกต้อง บางคนก็วันใกล้พอถึงวันที่16ก็ไปแล้วชวนกันไปไหว้พระไหว้เจ้าไปขอเลขขอหวย เมื่อก่อนเราก็เป็นค่ะ เวลาเขามาชวนเราก็ไปกับเขา แต่ว่าเราไม่เคยไปขอหรอก เราก็แค่ขอให้สุขภาพแข็งแรง ตอนนั้นคือเรายังไม่รู้ไงคะ เราก็ไปกับเขา ทุกวันนี้เขาก็ไปกัน แต่ว่าเราไม่ไป ถึงเขาชวนเราก็ไม่ไป เพราะเรารู้แล้วว่า มันไม่ใช่หนทางที่จะทำให้มีเรา จะทำให้เรานี่เกิดโภคทรัพย์ได้จริง แต่พอเรามาศึกษาพระธรรมก่อนที่เราจะมาศึกษาพระธรรม เราก็ทำมาแล้วหมดทุกอย่าง พระวัดไหนเก่งๆ หลวงพ่อองค์ไหนเก่งๆ แล้วก็ องค์ไหนที่แบบว่า ทำสมาธิได้เดินเหาะอะไรเหาะเหินเดินอากาศ ยิ่งคนเรายิ่งศรัทธาไกลแค่ไหนก็ไป อย่างเราเมื่อก่อนเราก็ไป พระที่อยู่วัดไหนนะ ที่บอกว่าเก่งๆ ทำนายเก่ง ให้หวยเก่ง เราไปหมดค่ะ ไปเพื่อที่จะไปพึ่งพา อยากรวย อยากมีเงิน อยากมีทรัพย์สินเงินทอง พอเรามาเปิดช่อง YouTube เราก็เห็นพี่ๆน้องๆ อุ้ย ไปบูชาอันนู้น ไปบูชาอันนี้ อันนี้เราไม่ได้ติเตือนนะคะ เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็เป็นแบบนั้น ที่บอกว่าถ้าไปดูในพระสูตรที่บอกว่าบุคคลผู้หลงทาง แต่ทำยังไงที่จะทำให้เราเกิดโภคทรัพย์ พอเรารู้แล้วรู้หนทาง พอเรามาทางนี้นะคะ เราไม่ต้องไปพึ่งพาใคร เราไม่ต้องไปพึ่งอะไรทั้งนั้น เราจำเอาคำที่พระองค์บอกว่าจะทำยังไงให้เราเกิดโภคทรัพย์ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อก่อนเราก็เดือดร้อนด้วยทรัพย์สินเงินทอง ทุกข์ใจมากค่ะ เวลาเราช็อตเนี่ย เงินเราช็อตเราไม่มีเงินใช้ มันจะมีเหตุให้เรามีได้สมดังใจด้วยจริงๆเราไม่ต้องไปพึ่งพาหาใคร มันจะเป็นเหตุให้เราได้รับตรงนั้นเองค่ะโภคทรัพย์มันจะเกิดขึ้นแก่เราเองแล้วเกิดโดยทางธรรมเราไม่ต้องไปพึ่งพาใครไม่ต้องไปอาศัยใครไม่ต้องให้คนนั้นช่วยไม่ต้องให้คนนี้ช่วยไม่ต้องบอกว่าตรงนั้นมีเทวดาศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องบอกว่าผีตรงนั้นบอกเลขบอกหวยถูกต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องเลยค่ะเราทำตัวของเราเองพึ่งตนพึ่งธรรมที่พระองค์บอกว่าทำยังไงเราถึงจะมีโภคทรัพย์ เราแค่พระองค์ให้มาแค่4ข้อค่ะเราทำมาตลอด แล้วเราก็มีเงินแบบเวลาเราช็อตเราไม่มีเงินเนี่ยมันจะมีเหตุเกิดขึ้นกับตัวเราเองนี่คือเรามาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง 1ขอโภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยทางธรรม 2ขอยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมด้วยญาติสมิทและมิตรสหาย 3ขอเราเป็นผู้มีชีวิตอยู่นานรักษาอายุให้ยั่งยืน 4เมื่อตายไปขอเราเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นี่คือ4ข้อที่พระองค์ให้มาเป็นข้อธรรมที่จะเกิดเหตุเกิดของโภคทรัพย์ และพระองค์ก็บอกว่า ต้องเป็นผู้มีศรัทธาสัมปทา ศรัทธาสัมปทาคือศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศรัทธาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า 2ต้องเป็นผู้มีศีลศีลสัมปทาคือเราต้องมีศีลศีลในศีลห้าศีลของฆราวาส 3ต้องผู้มีจาคะก็คือจาคะก็คือบริจาคเราให้ทานทรัพย์สินเงินทองที่เรามีข้าวของที่เรามีเราให้ทานแก่ใคร ให้ทานแก่มารดาบิดาอันดับแรกเลยที่พระองค์บอกว่าเลี้ยงดูมารดาบิดาข้าทาสกรรมกรให้อิ่มหนำสำราญเราถึงจะเผื่อแผ่ไปให้ทานกับผู้อื่นถ้าเราเลี้ยงดูพ่อแม่เราดีดูแลพ่อแม่เราดีนั่นแหละ ตรงนั้นแหละมันจะเป็นเหตุเกิดโภคเกิดของโภคทรัพย์เพราะพระองค์บอกว่าการให้ทานแก่มารดาบิดานี้ถือเป็นการอันสูงสุด สูงกว่าที่จะสูงกว่าที่เราจะไปให้ทานแก่พระองค์อีกพระองค์ยกพระองค์ไว้สุดท้ายเลย ในชีวิตของเราที่เรามีพ่อมีแม่ที่เราจะต้องดูแลนี่แหละที่พระองค์บอก 4ก็ต้องเป็นผู้มีจาเป็นผู้มีสุตตะ สุตตะก็คือจำคำของพระองค์ที่พระองค์สั่งสอนไว้ข้อธรรมของพระองค์เราจำว่าองค์ธรรมการตรัสรู้ของพระองค์เนี่ย ถึงเราจำไม่ได้ถ้าทำอะไรไม่ถูกปฏิบัติไม่ถูกเราก็แค่ศรัทธา ศีลสุตตะจาคะปัญญา จาคะปัญญาก็คือเรารู้การเกิดการดับ ตายไปเราไปไหน เราอยากไปเกิดตรงไหนก่อนตายเราต้องทำยังไงแล้วทำบุญยังไงเราถึงจะได้อานิสงส์มากได้ผลใหญ่ได้อานิสงส์ใหญ่ ทำยังไงเราจะต้องไปเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดาเราไม่ต้องไปเกิดในคติห้าตั้งแต่นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตสามคตินี้ที่เราไม่ต้องไปเกิดเราสามารถเลือกได้พระองค์ตรัสไว้แล้วเมื่อก่อนเราก็วิ่งเราก็ไปเหมือนกันค่ะไปทุกที่ ตรงไหนมีพระดีๆบอกว่าเลขตรงนั้นดีตรงนี้ดีไปดูหมอดูฤกษ์ดูยาม มีหมอดูมาทักเรานะตอนเราอายุ31มีหมอดูมาทักเราบอกว่านี่ อายุ50คุณจะได้รับอุบัติเหตุคุณจะตายในอุบัติเหตุ โอ้โหเราวิ่งไปสะเดาะเคราะห์ไปต่ออายุ ไปทำพิธีให้เขาทำพิธีต่ออายุทำไปเขาบอกว่าให้ไปให้ครบ3ครั้ง ทุก3ครั้งเรามาคิดดูเราต้องซื้อเครื่องเซ่นไหว้ เราต้องเสียเงินซื้อเครื่องเซ่นไหว้เสียเงินให้หมอที่สะเดาะหมอไอเคราะห์ให้กับเรา พอเราไปตรงนั้นแล้วเราทำมามันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ทุกข์มันก็ยังมีเหมือนเดิมทรัพย์สินเงินทองมันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็ยังเหมือนเดิมถ้าเราไม่ทำงานเราไม่หามันก็ไม่ได้ ทีนี้พอเรามารู้หนทางก่อนที่เราจะไปรู้หนทางนะจำได้วันนั้น วันที่31พอดีกำลังจะถึงปีใหม่ หลานสาวโทรมาบอกว่าน้าไปวัดไหมไอ้เราก็เห็นว่ามันใกล้ปีใหม่เราก็บอกว่าไป แต่เราไม่ได้ถามนะว่าไปวัดไหนพอเขาพาไปเราก็ไม่เอาเราเพราะว่าวัดนั้นไม่มีพระพุทธรูป ไม่มีการสั่งสอน อะไรอะ ทำบุญแล้วต้องกรวดน้ำกรวดน้ำบ้านเฮาเอิ้นกรวดน้ำเวลาเฮ็ดบุญแล้วทำบุญแล้ว นั่นล่ะเพิ่นต้องกรวดน้ำ ให้ปู่ย่าตายายให้ผีให้สัมภเวสีแม่นบ่แต่ว่าวัดนั้นมันบ่มี หมู่เฮาไปตอนแรกเฮาก็บ่ได้ศรัทธาอันนี้เทิงไทยเทิงลาวเนาะค่ะสำหรับคนลาวเฮาที่หลงไปในทางผิดๆคือเฮานี่แหละ เฮาก็บ่เชื่อ หลานก็แนะนำเฮาบ่ไปหาฮอดเพิ่นซ้ำพระอาจารย์ที่เพิ่นสอนเพิ่นเอาคำพระพุทธเจ้าออกมาสอน สอนแบบว่าเพิ่นสอนจากพระไตรปิฎกโดยตรงเพิ่นบ่เอาคำสาวก เพิ่นบ่เอาคำของครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เพิ่นวางไว้ แต่ว่าเพิ่นเอาคำของพระพุทธเจ้านี่มาบอกมาสอน โดยตรงเพราะเพิ่นบวชมา20กว่าปีเพิ่นก็หลงเชื่อนำครูบาอาจารย์อาจารย์เพิ่นพาไปนั่งสมาธิ เหาะเหินเดินอากาศเพิ่นเก่งโอ้ยเพิ่นไปเชื่ออาจารย์เพิ่นพาอาจารย์พาไปเดินธุดงค์ไปใส่เพิ่นไปเบิด เพิ่นไปเฮ็ดมาเบิดซุอย่างแต่พอเพิ่นมาศึกษา ห้าเล่มจากพระโอษฐ์ของหลวงพ่อพุทธชาติอันนี้เอ่ยได้เนาะค่ะหลวงพ่อพุทธชาติมันเป็นขอธรรมที่เพิ่นเอามาจากพระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐ พอพระอาจารย์เพิ่นไปอ่านแล้วเพิ่นก็ฮู้โอ้มันเพิ่นก็เลยไปศึกษาไปค้นคว้าเพิ่นก็เลยไปเห็นว่าเอามาจากพระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐของรัชกาลที่5เนาะค่ะ เป็นรัชกาลที่5ที่เพิ่นเฮ็ดออกมาเพิ่นคัดเอาแต่คำพระพุทธเจ้าบ่มีคำสาวกบ่มีคำแต่งใหม่ เฮาก็เลยได้ไปศึกษา3 เดือนค่ะเพิ่นให้พระสูตรมาเป็นเล่มค่ะ เป็นพระสูตรโสดาบันและการให้ทานแบบใดเฮาสิได้เป็นอริยบุคคล เฮาเฮ็ดแบบใดเฮาจังสิได้โสดาบันเกิดระหว่างมนุษย์กับเทวดาเอามาเฮาก็บ่อ่านค่ะเฮาก็มาวางไว้เทิงหิ้งพระ เสยผ่านไป3 เดือนลูกศิษย์เพิ่นสอนเพิ่นบอกว่า เพิ่นเอาพระสูตรที่พระพุทธเจ้าหลังจากเพิ่นตรัสรู้แล้วเพิ่นไปโปรดชลินสามพี่น้องอยู่แม่น้ำเนรัญชลาที่บูชาพญานาคบูชาไฟว่าซั่นเถาะ นั่นล่ะเป็นพระอรหันต์ กลุ่มแรกของพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ 1,000 รูปของพระพุทธเจ้า ครั้งแรกที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆเนาะค่ะโตมีลูกศิษย์500คนรองมีลูกศิษย์300คนเล็กคนสุดท้ายนี่มีลูกศิษย์200ผู้พีบูชาน้ำบูชาไฟอยู่ฝั่งอยู่เหนือแม่น้ำเนรัญชลา ถัดลงมาเป็นน้องผู้กลางถัดลงมาเป็นน้องคนเล็กบูชาพญานาคบูชาไฟ เพิ่นเอิ้นบูชาไฟพระพุทธเจ้าเพิ่นไปเปิดเขาก็บ่เสียพระองค์ก็บอกว่าสิไปขอพัก อยู่ในห้องบูชาไฟของชลินในผู้พีชลินผู้พีก็บอกว่าอย่าเลยอย่าเลยสมณะ ในห้องบูชาไฟมีพญานาคอันดุร้าย บ่สามารถสิให้พระพุทธเจ้านี่เขาไปพักอยู่ในหันใดย่านว่าพญานาคน่ะดุร้ายพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ยังขอเพิ่นตื้อถึง3ครั้งลินผู้พีนี่ก็เลยคิดว่า สงสัยภิกขุรูปเนี่ยถึงคราวตายแล้วล่ะก็เลยอนุญาตให้พระพุทธเจ้าเข้าไปอยู่ในห้องบูชาไฟ พอพระพุทธเจ้าเข้าไปแล้วพญานาคเห็น ไฟใส่พระพุทธเจ้าแต่ไฟนั้นเฮ็ดหยังพระพุทธเจ้าบ่ได้ บัดนี้เพิ่นก็พ่นน้ำใส่เฮ็ดทุกอย่างเพื่อสิว่าสิทำลายพระพุทธเจ้าแต่ก็เฮ็ดบ่ได้ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยบอกว่า ไอ้ นาคลูนาคโตนี้นี่มีการดุร้ายโหดร้ายเพิ่นก็เลยจับเอานาคน่ะมาม้วนขดใส่บาตร พอขดใส่บาตรแล้วชลินสามพี่น้องตื่นมายามมื้อเช้าคิดว่าพระพุทธเจ้าน่ะคงตายแล้วนะพญานาคคงทำลายตายแล้วจังซี่นะ แต่พอถึงเช้ามาพระพุทธเจ้ามายืนอยู่ตรงหน้าคิดแค่นั้นล่ะพระพุทธเจ้าอุ้มบาตรมายืนอยู่ตรงหน้า แล้วยื่นบาตรให้ชลินผู้พีนี่บอกว่า นี่พญานาคของท่าน เราจับไว้อยู่ในบาตร ชลินนี่ผู้พีนี่ทดลองกับพระพุทธเจ้าหลายอย่างหลายทุกสิ่งทุกอย่าง จนพระพุทธเจ้านี่ ก็เลยบอกว่าถึงเวลาแล้วพระองค์นี่ควรสิโปรดชลินผู้พีนี่ให้มีดวงตาเห็นธรรม จากนั้นพระองค์ก็อธิบายขอธรรม เพิ่นกล่าวตู่พระพุทธเจ้าเด้ เพิ่นว่าพระพุทธเจ้านี่บ่แม่นพระอรหันต์พระพุทธเจ้ากับเพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะเป็นพระอรหันต์นะชลินผู้พีนี่เพราะว่าเพิ่นบูชาพญานาคมาหลายเนาะ เพิ่นเก่งเนาะเพิ่นมีฤทธิ์มีเดชแม่นบ่ล่ะฤทธิ์เป็นหยังเป็นฤทธิ์ปุถุชนเนาะเพิ่นเหาะเหินเดินอากาศได้ก็จริง แต่เป็นฤทธิ์ปุถุชนเนาะบ่แม่นฤทธิ์อริยะคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าท่านไม่ใช่อรหันต์ท่านบูชาพญานาคนี่ท่านบ่แม่นพระอรหันต์ เพราะว่าสิ่งที่ท่านทำนี่บ่ถูกต้อง ท่านนี่ยังมีทุกข์ การเบียดเบียน การบูชาการบูชาไฟ การบูชาพญานาค การบูชาเดรัจฉาน พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นการเบียดเบียน เป็นการละการพยาบาทยังบ่ได้ พระพุทธเจ้าก็อธิบายถึงข้อธรรม การเป็นบูชาไฟ ไฟมันคือของร้อน ของร้อนก็คือ ไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ เราต้องดับไฟตรงนี้ให้ได้ ร้อนล้นร้อนใจ เฮ็ดให้เฮาเกิดทุกข์ร้อนทุกข์คือพระพุทธเจ้าอธิบายในมหาภูตธาตุทั้งสี่ อธิบายในอบายมุขทั้งหก อธิบายในธาตุหก ได้ฟังพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับการบูชาไฟมันคือของร้อน เพิ่นก็มีดวงตาเห็นธรรม พระสูตรนี่มันยาวเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นโปรดแล้วกลัวน้องคนรองคนที่สามนี่สิเชื่อในคำพระพุทธเจ้านี่ มันยาวเฮาก็สิเว้าแค่นี้เนาะสั้นๆเว้าแค่แบบว่าชลินผู้พีนี่มีตาดวงธรรมก็เลยถิ่มไอ้เครื่องบูชานั่นลงในแม่น้ำเนรัญชลาน้องคนรองนี่เห็นเครื่องบูชาพีลอยมากับน้ำนี่ก็ตกใจก็เลยไปถามพีชลินนั่นผู้พีนี่มีดวงตาเห็นธรรมก็เลยถิ่มเครื่องไหว้ขอบวชกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็บอกว่าอย่าเลยชลิน เธอนี่มีลูกศิษย์ถึง500ถ้าเธอสิมาบวชในพระธรรมวินัยของเรานี่ เธอต้องไปบอกลูกศิษย์ของเธอสะก่อนเธอถึงสิมาบวชได้พระพุทธเจ้าว่าบวชให้ชลินผู้พีนี่ไปบอกลูกศิษย์ลูกศิษย์นี่บอกว่าอยากบวชนำพระพุทธเจ้าก่อนที่ไอ้ชลินผู้พีนี่สิไปบอกซะอีกเพราะเขาศรัทธาพระพุทธเจ้าก่อนอีก ก็เลยได้บวชนำพระพุทธเจ้า ผู้พ่อผู้ชลินนี่ได้บวชกับพระพุทธเจ้าแล้วลูกศิษย์500ก็บวชนำกัน ถิ่มเครื่องไหว้นี่ลงไปในแม่น้ำเนรัญชลามันก็ลอยไปในหา สำนักของน้องคนรองน้องคนรองเห็นก็ตกใจว่าเครื่องไหว้ของพี่นี่ลอยมานำน้ำก็เลยตกใจก็เลยขึ้นไปหาพี่ไปถามพี่พี่ก็เลยอธิบายพี่ก็เลยบอกว่าพี่นี่ตัดสินใจสิบวชในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ในอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสิบวชเป็นบัณฑิตแล้ว ผู้น้องนี่ก็เกิดศรัทธานำพี่ก็เลย บอกลูกศิษย์ของตัวเองนั้น300นะว่าตัวเองสิบวชลูกศิษย์300นั่นก็เข้ามาบวชนำกัน ก็เลยได้ไปบวชนำพระพุทธเจ้า พ่อนี่ผู้น้องคนรองถิ่มเครื่องไหว้ลงไปไหลไปถึงสำนักของน้องคนเล็ก น้องคนเล็กก็ตกใจก็ขึ้นมาหาผู้พี่ อันนี้เฮาเล่าแบบรวบรัดเนาะค่ะเว้าแบบรวบรัดก่อนที่เฮาสิมาศึกษา เพราะว่าเฮาฟังพระสูตรนี้ ผู้น้องเห็นก็ตกใจก็ไปหาพี่ พี่ก็เลยเล่าให้ฟัง พอพี่เล่าให้ฟังก็เลยออกบวชนำพระพุทธเจ้านั่นละเป็นที่มาที่ไปของ การได้พระ สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า 1,000 รูปครั้งแรกหลังจากพระองค์ตรัสรู้ แล้วก็บอกสอนข้อธรรมหลังจากที่เพิ่นไปสอนภิกขุปัญจวัคคีย์ ภิกขุห้ารูปที่ได้เป็นพระอรหันต์ขีณาสพพระอัญญาโกณฑัญญะนี่เป็นพระอรหันต์องค์แรกของพระพุทธเจ้า จนไปถึงพระอัสสคินี่ที่พระสารีบุตรนี่นับถือเป็นครูบาอาจารย์นี่ภิกขุปัญจวัคคีย์นี่ที่พระพุทธเจ้าไปสอน แล้วหลังจากนั้นพระองค์ประกาศธรรมแล้วมาสอนให้ชฎิลสามพี่น้อง จนได้พระอรหันต์ 1,000 รูป พอเฮาฟังพระสูตรตรงนี้แล้วเฮาได้ตัดสินใจเลยว่า เฮามาศึกษาหนังสือสองเล่มที่เอามาอ่านมาอ่านมาศึกษามาฟังว่าเหตุใดพระพุทธเจ้าถึงออกบวช เหตุใดพระพุทธเจ้าถึงประกาศข้อธรรม ก่อนที่พระองค์สิประกาศข้อธรรมนี้มาได้จังใดพระองค์บวชได้อายุเท่าใดพระองค์บวชได้กี่ปีถึงตรัสรู้ ประกาศข้อธรรมได้กี่ปี แล้วก็บวชได้กี่ปีก่อนสิพระองค์สิปรินิพพานพระองค์ปลงอายุสังขารไว้อายุเท่าใด โหเฮามาศึกษาค่ะ3 ปี 4 ปีเฮาถึงฮู้ทุกมื้อนี้เฮาบ่ย้านหยังตายก็ไม่กลัวค่ะ นี่ละมาเล่าให้ฟังมาเว้าให้ฟัง อันนี้เฮามาเว้าเขาๆเฮาก็สิมาเว้าคอยฟังคอยเว้าให้ฟังไปทีละนิดทีละหน่อยเนาะค่ะ อันนี้เฮามาเว้ารวบรัดให้ฮู้ว่าเหตุใดเฮาถึงมาศึกษาในคำพระพุทธเจ้า เหตุใดเฮาอยากมีโภคทรัพย์เฮาบ่ต้องไปกราบไปไหว้แนวอื่นเนาะค่ะ อยู่ที่ตัวเฮาเอง มันมาเองตั้งแต่นั้นมาโอ้โหเฮาแบบ เวลาเดือดร้อนชดเงินปั๊บมันสิมีทางใดเลยค่ะ มันบ่มีทางหนึ่งแบบมีคนสิมาหยิบยื่นให้เฮาโดยที่เฮาบ่ต้องขอ มันมีมาเองค่ะ แล้วเฮาเฮ็ดหยังมันก็สิคอย ซัพพอร์ตเฮาขึ้นมาเอง ถ้าบ่เชื่อก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ หลายแต่คนเพิ่นไปเพิ่นฮู้ข้อปฏิบัติ ผู้ใดมาทางนี้นะคะ ลูกหลานเฮาแต่ละคน มีอยู่มีกินบ่มีทางตกอับ บ่ต้องไปพึ่งพาไผ ศรัทธาสัมปทาของเราเอง ศีลสัมปทาของเราเอง จาคะสัมปทาของเราเอง สุตตสัมปทาของเราเอง จบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าต่อ สวัสดีค่ะ